สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ บี ที ซี นะทะลุนะฮะ เก้าหมื่นหกพัน นะตอนรับข่าวดีอยู่สองเรื่องนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือสหรัฐอเมริกานะได้ลงนามข้อตกลงแร่หายากกับยูเครนนะหลายคนก็บอกว่านี่คือตัวจบนะหรือปิดจบสงครามยูเครนนะที่เริ่มต้นนะตั้งแต่ช่วงปีหกห้าเป็นต้นมานะฮะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องข่าวลือของนักวิเคราะห์หลายๆสำนักนะเอ่อบอกว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่นะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นกรณีของ Binance ได้มีการเผา Luna C สี่ร้อยสิบสาม ล้าน Luna C ถือว่าน้อยนะฮะเอ่อราคาของ Luna C ตอนนี้ก็ออกข้างฮะออกข้างเหมือนเหรียญที่มันพุ่งในอดีตโดยเฉพาะตัว Ripple เองก็ออกข้างแบบนี้แหละฮะออกข้างจนน่าเบื่อฮะผลสุดท้ายก็พุ่งขึ้นมานะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นกรณีของ Ripple นะฮะยื่นข้อเสนอซื้อกิจการผู้ประกอบกิจการ Stablecoin ฮะชื่อดังนะเอ่อ USDC ฮะประกอบกับนะวันนี้ก็มีข่าวดีอีกก็คือแอปพลิเคชัน MetaMask เนี่ยจะรองรับนะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี แอล นะเพื่อนะสามารถรองรับนะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ได้ใน MetaMask นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีสองเด้งนะเอ่อตัว Ripple เนี่ยหลังจากจบคดีกับ เซก แล้วเนี่ยนะฮะก็ซื้อกิจการหลายกิจการเลยฮะซึ่งเป็นกิจการที่จะเปิดนะฮะประตูสู่อนาคตของความ รุ่งโรจน์นะหลายคนก็บอกว่า Ripple เนี่ยจะก้าวขึ้นมาชิงอันดับสองนะของตัวคริปโตหรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่ามุ่งซื้อกิจการของ Stablecoin ตัวนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะเพราะว่าตัวเองก็ประกอบกิจการ Stablecoin ด้วยอ่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จและดีลนี้นะสามารถจบลงนะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี เองเนี่ยถือว่ามี story ให้ลุ้นเยอะนะหลายคนก็บอกว่าโอกาสที่จะได้ อี ที เอฟ ก็มีสูงนะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เรามาอัปเดตในวันนี้ก่อนอื่นนะเราก็มาดูการโพสต์นะฮะของตัว เซก นะ เซก เองนะมีการโพสต์นะฮะว่านะว่าหยาดฝนนะถ้าพูดให้ไพเราะหน่อยนะหยาดฝนของเดือนเมษาเนี่ยจะทำให้ดอกไม้บานในเดือนพฤษภาเอ๊ะนะฮะช่างน่าสงสัยนะ คือต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าคำว่าหยาดฝนตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็มีนัยยะอยู่หลายๆนัยยะนัยยะแรกเลยก็คือตัวประธานเซกเนี่ยนะฮะเออมาในเดือนเมษานะอาจจะทำให้ดอกไม้นะฮะในเดือนพฤษภามันบานนะหรืออะไรมันบานไม่รู้นะอาจจะเป็น อี ที เอฟ ทั้งหมดเนี่ยผ่านหมดเลยก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่ามีข้อความแบบนัยยะนะจริงๆผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ไม่ได้เอาตัวโพสต์มาโชว์นะอ่ะอันนี้ก็กาวดีอยู่พอสมควรอีกอันนึงก็เป็นตัว Bitcoin ฮะตอนนี้ Bitcoin หลุดออกจากแนวสามเหลี่ยมนะเอ่อ สายเทคนิคโดยเฉพาะนะเออหลายๆคนก็มองว่าเนี่ยนะทะลุแล้วนะโอกาสที่จะไป เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นแปดพัน นะถึงแสนนี่ก็มีสูงแล้วนะฮะโดยเฉพาะข่าวดีเรื่องเฟดจะประชุมนะถ้าเกิดมีข่าวดีตรงนี้อาจจะทะลุไปถึงแสนเลยหลังจากนี้ก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีการปล่อยข่าวดีออกมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นแนวของกัปตันนะกัปตันก็บอกว่าทะลุนะทะลุแนวแล้วนะแล้วก็อีกเก้าวันอ่าเขาบอกเลยนะอีกเก้าวันเนี่ยตัว บี ที ซี จะไปถึง เก้าหมื่นแปดพัน นะหรือ เก้าหมื่นเก้าพัน ในอนาคตนะก็ถือว่าทรงสวยอยู่พอสมควรส่วนตัว Binance ก็ยังเผาอยู่เผาต่อและก็เผาต่อไปฮะก็ตัว Vegas เองก็ออกนะเอ่อโพสต์นะขอบคุณตัว Binance ที่มีการเผา Luna C ถึงแม้ว่าจะน้อยนะฮะเอ่อเผาไป สี่ร้อยสิบสาม ล้าน Luna C นะแต่เงินตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน Community Pool เพื่อใช้ดูแลระบบ นะเผาน้อยแต่ก็ยังเผานะอ่ะเผาต่อไปฮะอ่ะนี่อีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นกรณีที่ตัว Ripple เองนะได้ยื่นข้อเสนอฮะจะซื้อกิจการของ Circle นะเออผู้ผลิตนะหรือออก Stable Coin ฮะซึ่งเป็น Stable Coin รองลงมาจากเอ่อ USDT นะก็คือ USDC Stable Coin ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าโด่งดังอยู่พอสมควรถ้าซื้อได้เนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ Ripple ยื่นข้อเสนอว่าจะซื้อราวๆประมาณ ห้าพัน ล้านนะแต่ตัวบริษัทเองปฏิเสธบอกว่าตีมูลค่าต่ำไปเนี่ยก็คือว่าเป็นการต่อรองกันนะฮะถ้าเกิดต่อรองสำเร็จเนี่ยก็จะทำให้ Ripple นะกลายเป็นผู้ผลิต Stable Coin อันดับสองของโลกนะรองจากตัว USDT ซึ่ง USDC เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าได้รับรองจากกฎหมายไมก้าในสภาพยุโรปนะอ่าแล้วก็นะเอ่อตัวอเมริกาเองก็ support นะถ้าเกิดเราดูนะฮะตัว USDC เองเนี่ยทรัมป์นะเคยรับบริจาคเหรียญนี้ผ่านนะโปรเจกต์การหาเสียงด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะตั้งแต่เอ่อทรัมป์รับตำแหน่งมา Ripple นี่ก็ลุกหนักอยู่พอสมควรนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็นะเป็นโพสต์ของ The Crypto Basic นะก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตอน Ethereum นะ Spot Ethereum อี ที เอฟ เนี่ยนะฮะเมื่อปีที่แล้วก็คือเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยโอกาสผ่านเนี่ยไม่มีเลยนะหลายคนบอกว่า โอกาสผ่านยากนะผลสุดท้ายเนี่ยนะทุกคนเนี่ยท้อถอยในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาวันที่ยี่สิบสี่ก็อนุมัติเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานเนี่ยบางทีมันอาจจะสับขาหลอกนะสาเหตุอะไรฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปไล่ดูนะคำขอ อี ที เอฟ ทั้งหมดเนี่ย ไม่มี BlackRock เลยอยู่ในรายชื่อ นะหลายคนก็เลยบอกว่าเป็นการถ่วงเวลาเพื่อรอใครหรือเปล่านะถ้าเกิดเราดูนะฮะเออคำขอนะตัวคริปโตเนี่ยนะที่มีโอกาสผ่านตั้งแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะฮะตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือระดับนี้โอกาสผ่านมันสูงแล้วล่ะ เพราะว่าตอน Bitcoin เนี่ยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ผ่านเลยนะซึ่งไอ้ตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมี Litecoin นะฮะเอ่อมี Solana ใช่ไหมฮะไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยแปดสิบห้าละนะฮะแล้วก็ตัว Dogecoin เนี่ยแปดสิบนะฮะไล่ลงมานะฮะเอ่อตัว HBAR เนี่ยแปดสิบนะฮะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่ตัว Bloomberg นะสำนักข่าว Bloomberg เนี่ยเขาเอ่อสรุปมาให้นะก็อย่างที่บอกฮะ อย่างกับตัว Ethereum เนี่ยโอกาสผ่านยังน้อยนะผลสุดท้ายก็ผ่านนะฮะมันจะมาโดยที่เราเอ่อไม่ทันตั้งตัวอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดคุณไปดูชื่อผู้ยื่นเนี่ยนะฮะยังไม่ปรากฏว่าวาฬตัวใหญ่ที่สุดนะก็คือ BlackRock เนี่ยเอ่อยังไม่มีคำยังไม่มีชื่ออยู่ในนี้เลยนะแสดงให้เห็นว่าเขารอใครหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ย BlackRock อาจจะไปทำเอกสารรวบรวมเอกสารมายื่นนะฮะซึ่ง deadline เนี่ยมันจะอยู่ประมาณวันที่สิบแปดมิถุนายนนะสำหรับเหรียญบางเหรียญ นะฮะครั้งก่อนเนี่ยนะฮะเออ deadline เนี่ยวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมวันที่ยี่สิบสี่อนุมัติเลยนะฮะสำหรับ Ethereum นะแต่อนุมัติแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อขอให้มันอนุมัติเถอะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับตลาดคริปโตนะไม่แน่ฮะหยาดฝนในเดือนเมษานะอาจจะทำให้ดอกไม้บานในเดือนพฤษภาก็ได้นะน่าสนใจอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งก็ดูกันไปนะสำหรับตัว อี ที เอฟ นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยนะฮะตัว Ethereum นะจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้พูด Ethereum บ่อย Ethereum เนี่ยก็เป็นเหรียญอันดับสองหลายคนก็บอกว่าเนี่ยมันลงจังเลยนะมันไม่ขึ้นเลยนะตอนนี้มันก็ทำตัว doji นะฮะพร้อมที่จะขึ้นอยู่เหมือนกันแล้วตัว Ethereum เนี่ยถ้ายึดวันเกิดตามวันเปิดตัวนะเออวันที่เปิดตัวนะเอาวันเปิดตัวคือสามสิบกรกฎาคมปีสองพันสิบห้าเนี่ยนะฮะดวงมันจะได้เกณฑ์อะไรบ้างผมก็เลยไปแอบเห็นว่าในช่วงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมถึงยี่สิบสองสิงหาเนี่ยพระเสาร์ตรงนี้นะฮะมันจะย้ายมาราศีมีนแล้วเล็งราหูตรงนี้นะเออในช่วงวันที่สองตุลาถึงยี่สิบสามธันวาดาวพฤหัสจะมาทับอาทิตย์ตรงนี้พร้อมๆกับดวงของชิบะนะฮะชิบะกับตัวเอ่อตัว Ethereum เนี่ยนะฮะอ่าเหรียญไหนที่เกิดใน chain ของ Ethereum ก็อาจจะขึ้นพร้อมกันกับตัว Ethereum ในช่วงวันที่สิบเก้าพฤษภาถึงยี่สิบสองสิงหานะในช่วงวันที่หกมิถุนาถึงยี่สิบหกกรกฎาคมอังคารต้องสุกในดวงของตัว Ethereum เช่นกันอันนี้ก็เป็นเกณฑ์คร่าวๆนะซึ่งเป็นเกณฑ์ดีสำหรับชุมชน Ethereum อ่านี่ก็กาวใจให้สำหรับชุมชน Ethereum เพราะมันจะมีเหรียญที่อยู่ใน chain ของ Ethereum ก็จะหนึ่งชิบะ ใช่ไหมฮะตัวเปเป้นะตัวโฟกี้อะไรพวกนี้นะฮะที่อยู่ใน chain นี้แต่โฟกี้นี่เขามีข่าวดีเรื่อง เอ ไอ robot นะนะเออมันก็เลยทำให้ขึ้นใหญ่เลยนะอ่าเขาเรียกว่าไม่อ่านรายกลุ่ม อีกประเด็นหนึ่งฮะอ่าวุฒิสภานะก็จะลงมตินะเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ stable coin นะฮะซึ่งร่างกฎหมาย stable coin ตรงนี้เนี่ยเป็นร่างกฎหมายที่นะทำเนียบขาวผลักดัน แสดงให้เห็นว่าเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนที่ดอกไม้จะบานใช่ไหมเออหยาดฝนในเดือนเมษานะจะบานในเดือนพฤษภานะเดือนพฤษภานี้จะมีการโหวตแล้วกฎหมายนี้จะส่งไปถึงนะทรัมป์นะน่าจะในเดือนนี้นะถ้าเกิดผ่านนะก็โอกาสผ่านสูงฮะเพราะวันนี้เนี่ยมีการโหวตเรื่องเอ่อเบรกภาษีของทรัมป์เนี่ยนะฮะเออทรัมป์ก็ชนะอีกแล้วฮะคือต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเดโมแครตเนี่ยจะโหวตอะไรหรือเสนอโหวตอะไรเนี่ยโอกาสแพ้มันสูงเพราะว่าเสียงข้างมากมันเป็นของรีพับลิกันนะเออตราบใดที่ยังไม่มีการเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยทรัมป์ก็ยังปลอดภัยอยู่ อีกประเด็นหนึ่งฮะบิตคอยน์สร้าง all time high ในประเทศอาร์เจนตินาต้องบอกเลยบางทีเนี่ยนะฮะเราก็เห็นคุณูปการของคริปโตเหมือนกันนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเออในบางประเทศเนี่ยเงินเฟ้อหนักๆเช่นอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะตัวบิตคอยน์นี่ไปไกลมากเลยนะ คือมัน save มูลค่าของเงินเราอะนะฮะเอ่อถ้าสมมติคุณซื้อเป็นดอลลาร์ใช่ไหมถ้าเกิดคุณไปประเทศที่เงินเฟ้อหนักๆเนี่ยนะฮะเออคุณก็อาจจะได้เงินนะฮะเพิ่มเห็นไหมเออเจนตินาเนี่ยนะฮะมันสร้าง all time high ใหม่อยู่เรื่อยๆเห็นไหมราคาของบิตคอยน์ในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่แค่นี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปใหญ่เลยนะอ่านี่ก็เป็นประเทศอาร์เจนตินานะ อ่าตัว เซกเองนะก็อาจจะผลักดันการตัดสินใจหลังจากผมบอกเลยนะ การตัดสินใจเนี่ยนะผมว่ามันไม่ได้ช้าหรอกนะแต่ เอ่อตัวระดับเจ้าหน้าที่ก็ต้องให้สัญญาณ ถ้าเกิดคุณเป็นนะฮะกองทุนที่ใหญ่ที่สุดนะในประเทศนะในอเมริกานะคุณจะยอมไหมที่ให้ลูกค้าคุณเนี่ยไปซื้อนะฮะเอ่อตัวคริปโตตัวอื่นในกองทุนอื่นนะไม่ยอมหรอกครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฮ้ยนะถ้าจะอนุมัติเนี่ยรอค่าก่อนนะรอค่าก่อนนะคือลูกเล่นนะของตัว BlackRock เองนี่ก็มีอยู่นะถ้าเกิดเราไปเห็นในช่วงก่อนที่จะอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยลูกเล่นเยอะเหลือเกินนะเช่นยื่นแล้วก็บอกว่าเด็กฝึกงานนะฮะยื่นผิดแล้วก็ลบออกนะเพื่อไม่ให้เป็นข่าวผลสุดท้ายหลังราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาหกหกมาขึ้นขึ้น ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลน่ะนะโดยที่นักวิเคราะห์ตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่ามีโอกาสผ่านแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองในเดือนตุลานะอ่าพอผ่านไปอีกเดือนนึงอ่ะขยับมาเป็น ยี่สิบห้านะพอใกล้ๆจะอนุมัติอ่ะขยับมาเป็น เก้าสิบนะคือถ้าเกิดนะฮะนักวิเคราะห์เนี่ยบอกว่า เก้าสิบ เนี่ยนะฮะหรือ แปดสิบ เนี่ยโอกาสมันก็สูงแล้วล่ะฮะแต่ด้วยความว่ามันเลื่อนเนี่ยเพราะมันรอใครหรือเปล่านะอันนี้มันก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูรายชื่อมันยังไม่มีเจ้าใหญ่ใช่ไหมฮะมันก็จะมีพวกยี่สิบเอ็ดแชร์ Grayscale Bitwise อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งเป็นกองทุนรองลงมาฉะนั้นนะคุณจะไม่ยอมให้กองทุนอันดับสองเนี่ยมาดึงลูกค้านะสมมตินะถ้าคุณเล่นผ่านก่อนเจ้าใหญ่นี่ลูกค้าที่เคยซื้อใช่ไหมอยู่ในกองทุนระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะจะย้ายมาซื้อในกองทุนระดับสองแปลว่าเงินคุณหายถูกป่ะ ฉะนั้นคุณจะยอมไหมมันต้องถามตรงนี้ก่อนนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะอันนี้ก็เป็นไปตามตำรานะอ่าว่ากันตามตำรานะเออคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า Doge เนี่ยนะฮะสร้าง pattern ตามตำราเป๊ะอันนี้คือตำรานะ ทรงเหมือนไหมเหมือนนะฮะคุณดูนะบางทีเนี่ยเราคิดว่าตัว Doge เองเนี่ยย่อหนักแต่มันเป็นการย่อตามตำรานะฮะมันย่อตามตำรานะเออเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะโครงสร้างของมันตามตำราเป๊ะเลยเขาเรียกว่าลอกการบ้านมันคือลอกเหมือนน่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นไปตาม pattern ตามตำรานี้แสดงว่าตัว Doge เองเนี่ยมีโอกาสไปถึงหนึ่งดอลลาร์ถึงสามดอลลาร์เลยนะ ถ้าเกิดเป็น pattern นี้นะขีดเส้นใต้นะตัวใหญ่ๆเลยนะถ้าเป็นไปตาม pattern นี้ก็คือหนึ่งดอลลาร์ up ถึงสามดอลลาร์ไม่เกินนี้นะถ้าเกิดไปจบที่เลขสิบก็จะอยู่เกือบเกือบสี่ดอลลาร์นะเออผมว่านะ pattern นี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือตัว Doge ได้ อี ที เอฟ เพราะว่าเงินไหนล่ะที่จะมาต่อเป็นนั่งร้านให้กับราคาได้มันก็ต้องเป็นเงินกองทุนใช่ไหมฮะเพราะมันยังไม่มีการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนสมัยไบเดนใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าตราบใดที่ยังไม่มีการปิ๊มเงินมาแจกเนี่ยนะฮะเงินเอ่อเหรียญทุกเหรียญที่จะขึ้นได้เนี่ยต้องอาศัยเงินของกองทุนทั้งนั้นนะเป็นนั่งร้านให้ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นการเผาของโอมฮะตัวโอมเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการร่วงลงมาเนี่ยคล้ายๆกับลูน่าเลยนะแล้วก็เกิดในเดือนเมษาเป็นเดือนคล้ายๆกับลูน่าหลายคนก็บอกเหมือนวิกฤตลูน่าบางทีเนี่ยผมก็เคยพูดนะว่าบางทีเนี่ยเหรียญนะ โปรเจกต์นี้ดียังไงเนี่ยอะไรมันก็เป็นไปได้ฮะคือเขาเกิดราศีสิงห์นะพระเสาร์เล็งนะผมก็พูดไปแล้วใน Open Chat นะฮะ เขาก็พยายามเผาฮะเพื่อที่จะราคากลับมาไม่รู้กลับมาหรือยังผมก็ไม่ได้ตามนะเหรียญโอมอ่าอีกประเด็นหนึ่งฮะก็ตัว จี ดี พี หลายคนก็บอกว่า จี ดี พี อเมริกาเนี่ยลดลงนะเออติดลบ ศูนย์จุดสาม หลายคนก็บอกว่าโอ้ตั้งแต่ทรัมป์นะรับตำแหน่งมานี่มีแต่ลงคือผมจะให้คุณดูอย่างนี้ คือจริงๆตัวทรัมป์เองเขาก็พูดถูกนะเขาบอกว่า จี ดี พี ที่ติดลบเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลขในรัฐบาลของทรัมป์มันเป็นตัวเลขในรัฐบาลของไบเดน ถามว่าทรัมป์พูดถูกไหมพูดถูกนะ ทำไมผมถึงเข้าข้างแกรู้ไหมเพราะว่าตัวเลขนี้มันเป็นไตรมาสหนึ่งไอ้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็นเอฟเฟกต์จากไตรมาสสี่หมายความว่าไอ้ไตรมาสสี่เนี่ยนะฮะเออทำไม่ดีใช่ไหมตอนนั้นมารัฐบาลใครละไตรมาสสี่อ่ะไตรมาสสี่มันเป็นช่วงเลือกตั้งถูกไหม เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ไตรมาสหนึ่งมันก็เป็นเอฟเฟกต์เพราะทรัมป์มารับตำแหน่งนะฮะในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีเงินบริหารประเทศนะเงินมาจบลงวันที่ยี่วันที่สิบเก้าอ่ามกราพอดีคือตัวไบเดนเขาฉลาดนะเขาออกกฎหมายเนี่ยเออเพื่อกู้เนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเก้าของปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะถึงวันที่สิบเก้า สองพันยี่สิบห้าหมายความว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะจะต้องบริหารประเทศโดยไม่มีงบนะโดยไม่มีงบนะเออโดยใช้งบชั่วคราวเนี่ยนะฮะประมาณสี่สิบวันแล้วก็มาผ่านงบแบบเออถึงเดือนกันยาเนี่ยเมื่อไวๆนี้นะฉะนั้นเนี่ยตัวทรัมป์เองก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นตัวเลขของรัฐบาลไบเดนนะแต่ต้องบอกงี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นฝีมือของทรัมป์หรือไบเดนหรอกนะถ้าเกิดคุณไปดูดัชนีดอลลาร์กับการปริ้นเงินนะมันจะ delay สามเดือน คุณไปดูค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันร่วงลงเนี่ยนะฮะในช่วงนะเออตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยานะฮะของปีที่แล้วนะแล้วตลาดมา FOMO เนี่ยนะตั้งแต่ตุลาวิกาธันวาคือการทุบ ค่าเงินเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นคืออย่างนี้รัฐบาลไบเดนเขาก็วางแผนแหละเขาวางแผนสาเหตุมันเกิดจากอย่างนี้ฮะในเดือนพฤษภาเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยต้องการให้เฟดลดดอกเบี้ยนะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เฟดไม่ลดให้นะฮะรัฐบาลเขาคงจะไปคุยกับ นะเออรัฐมนตรีคลังอ่ะรัฐมนตรีคลังก็เลยต้องใช้มุกในการลดค่าเงินนะพอลดค่าเงินในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาปั๊บเนี่ยเศรษฐกิจมันจะกลับมาเฟื่องฟูในช่วงเอ่อตุลาพฤศจิกาธันวานะเขาวางแผนไว้ดีมากเลยพอหลังจากนั้นมาเสร็จเนี่ย ดอลลาร์มันแข็งค่าอีกรอบหนึ่ง พอมันแข็งค่าปั๊บเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ไปอีกสามเดือนนะดอลลาร์มาแข็งค่าเนี่ยนะตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานะพอมกรากุมภามีนาเนี่ยเศรษฐกิจก็แย่ใช่ไหมคริปโตก็ลงใช่ไหมแต่ดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มอ่อนค่าตั้งแต่นะถ้าเกิดใครดูกราฟดอลลาร์ผมเคยอธิบายในคลิปคลิปหนึ่งนะคุณลองไปย้อนดูนะ เออไอไอดัชนีดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มอ่อนค่าตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนานะ เหรียญมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมษาใช่ไหมเมษาปลายหลังสงกรานต์มานะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาหลายคนก็เลยบอกว่า supply นะของเงินนะที่มีการปริ้นเพิ่มเนี่ยจะจบลงในเดือนกรกฎานะกรกฎาสิงหานะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูนะถ้าเกิดมีการปริ้นเงินเพิ่มอีกมันก็ไปต่อแต่ถ้าไม่ปริ้นเงินเพิ่มนะมันหยุดอยู่แค่นั้นก็แปลว่ามันก็เป็นช่วงลงตั้งแต่ สิงหากันยาตุลาแล้วอาจจะไปขึ้นใหม่วิกาธันวามกราอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็ดูไปนะอันนี้เป็นเรื่องตัวเลข จี ดี พี แต่บางคนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งตัวเลขเพื่อให้เฟดลดดอกเบี้ยหนึ่งเช่นนะฮะคนว่างงานเยอะใช่ไหมคนตกงานเยอะนะเอออัตราการจ้างงานเนี่ยนะฮะน้อยลงนะเออการเติบโต จี ดี พี น้อยลงนะบางทีเนี่ยหลายคนก็บอกว่าทรัมป์เนี่ย เมคตัวเลขเพื่อให้เฟดลดดอกเบี้ยคือเข้าเงื่อนไขให้เฟดลดดอกเบี้ยนะถ้าเกิดคุณจะให้นะกนง.ลดดอกเบี้ยมันต้องมีเงื่อนไขใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่คุณไปทำเงื่อนไขมาสินะคุณจะให้เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องสร้างเงื่อนไขแล้วก็สร้างเหตุปัจจัยให้เฟดมันลดดอกเบี้ยได้นะมันก็เลยเกิดการวิเคราะห์และลือกันว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมรู้สึกว่าผมจะโพสต์ข่าวนี้ไว้ที่ไหนนะฮะอันนี้ก็ ก็ลองดูนะ ส่วน VanEck เองก็บอกว่านะ stake นะ stake Ethereum อี ที เอฟ เนี่ยจะผ่านในไม่ช้ามันผ่านแน่แหละครับ แต่ปัญหาก็คือว่า ไอ้ตัวใหญ่ยังไม่ยื่นนะถ้าตัวใหญ่ยื่นก็วันนั้นละผ่านนะอันนี้ก็เป็นคำพูดของทรัมป์นะบอกว่าตลาดหุ้นของไบเดนไม่ใช่ตลาดหุ้นของทรัมป์นะอ่านี่ก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นการกล่าวหากันนะนะเออทรัมป์ไม่ยอมรับฮะเพราะว่าทรัมป์บอกว่าเนี่ยไอ้ที่มันเละเทะมันเนี่ยพอยุคของไบเดนนะไม่ใช่ยุคของเขา อีกประเด็นหนึ่งฮะที่วันนี้ทำให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะรวมถึงคริปโตเนี่ยเขียวขึ้นมาได้ก็เพราะว่าอเมริกาเนี่ยกับยูเครนได้ลงนามข้อตกลงแร่หายากอย่างเป็นทางการนะก็อาจจะเป็นการคุยที่นะวาติกันนะถ้าใครจำภาพได้เนี่ยทรัมป์นะคุยนะแบบเป็นการส่วนตัวเลยนะกับประธานาธิบดียูเครนหลังจากนั้นก็มีการลงนามฮะ โอ้นะเป็นวรรคเป็นเวรผลสุดท้ายก็ลงนามนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะส่วนแคนาดาเองก็ยอมที่จะทำข้อตกลงตอนนี้นะฮะเอ่อตัวทรัมป์เองเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดรัสเซียเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมเซ็นนะ มีสสหรือสวบางท่านเนี่ยจะออกกฎหมายขึ้นภาษีคนที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะใช้แบบใครที่ไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียขึ้นห้าร้อยหมดเลยนะอันนี้อาจจะเป็นอีกแรงหนึ่งรัสเซียเขาอาจจะบอกว่าโอ้นี่กำลังจะถูกโดดเดี่ยวนะตอนนี้โดดเดี่ยวจีนไม่พอจะมาโดดเดี่ยวรัสเซียด้วยก็คงจะแย่นะแล้วทรัมป์ก็ขู่ด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดรัสเซียไม่ยอมทำข้อตกลงเนี่ยจะส่งอาวุธนะให้กับตัวยูเครนมากกว่าสมัยไบเดนอีก เออคือถ้าเกิดในยุคของไบเดนเนี่ยตัวปูตินเองก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเป็นทรัมป์เนี่ย เออทรัมป์นี่มันพูดจริงทำจริงเว้ยนะมันขึ้นภาษีจีนซะนะฮะเออเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ขึ้นได้นะถ้าเกิดมันจะส่งอาวุธมันคงจะส่งจริงอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะแหยงอยู่บ้างนะอันนี้ก็เป็นการแสดงแสงยานุภาพของทรัมป์นะความบ้าบิ่นของทรัมป์เนี่ยปูตินก็อาจจะ อยากได้ไบเดนกลับคืนมาก็ได้นะเพราะว่าคุยง่ายนะว่ากันไปอันนี้เป็นกรณีของตัว MetaMask ฮะรองรับ เอ็กซ์ อาร์ พี อย่างเป็นทางการถือว่าดีฮะ ส่วนตลาดอเมริกาฮะต้องดูเปิดตลาดตอนสามทุ่มของวันนี้ว่าจะเขียวไหมนะเพราะว่าข่าวดีมันเพิ่งมานะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็อย่างที่บอกฮะ Ripple เนี่ยเสนอซื้อกิจการ Stablecoin นี่เป็นบูมเบิร์กรายงานนะ แต่ด้วยความว่านะฮะดีลนี้จะล่มไม่ล่มอยู่ที่การเจรจาเพราะว่าตัวเจ้าของ Stablecoin นี้บอกว่าประเมินมูลค่าของเขาน้อยไปนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็ตัว Doge นะต้องบอกเลยว่าถ้า Doge เนี่ยทำ pattern ตามตำราเนี่ยมันก็ขึ้นจริงแหละฮะหนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์นี่มีความเป็นไปได้อันนี้เป็นการพูดถึงเรื่องดีลซื้อนะทรัมป์นะก็พูดถึงเรื่องการลดดอกเบี้ยนะของเฟดนะต้องมาลุ้นฮะว่าเฟดเนี่ยจะยอมลดให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่มีนักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์หรือไม่นะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็พุ่งบรรลัยอ่ะนะก็ดูกันไปอ่ะนะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นโพสต์ของตัว เอ่อตัว เซกนะเออฝนในเดือนเมษาจะทำให้นะฮะเดือนพฤษภาดอกไม้บานดอกไม้จะบานเดือนพฤษภาอืมพูดน่าสนใจนะอันนี้ก็เป็นราคาของตัวหุ้นนะที่ขึ้นนะ อันนี้เป็นข้อตกลงฮะอันนี้เป็นดวงของตัว อีเธอเรียมนะผมโพสต์ไปแล้วนะรู้สึกว่า อ่ะสภาพยุโรปฮะคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ สภาพยุโรปนี่เริ่มเอียงมาอเมริกานะ อี ยู ฮะเตรียมเสนอข้อเสนอการค้าชุดใหม่กับอเมริกา หลายคนก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยทรัมป์เนี่ยนะฮะเออเพียงพัมไหมแต่ผมมองว่าทรัมป์ไม่ได้เพียงพัมหรอกเขาตั้งใจไว้อยู่แล้วเขาจะเล่นตั้งแต่หนักไปหาเบา นะ โดยใช้วิธีการลงหลังเสือเนี่ยโดยให้นะรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยมาพาลง หมายความว่าแกแกแกขู่ใช่ไหมอ่าขู่สามวันหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ยินข่าวเลยว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังกับรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยตบเท้าเข้าหาบ้างอะอีลอนไปพูดบ้างล่ะ ถ้าเป็นผมนะผมวางแผนไว้เลยนะเขียนไว้เป็นกระดาษ เอ สี่ เลยว่าจะทำอะไรบ้าง อ่ะวันที่หนึ่งนะผมจะขู่นะวันที่สามคุณมาหาผมนะแล้วก็ทำเป็นตีเนียนว่าพาผมลงหลังเสือนะฮะแล้วผมก็จะลดให้เพราะคำขอของพวกรัฐมนตรีหรือที่ปรึกษาผมก็ลงหลังเสือได้ชิวๆและคือหน้าไม่แตกนะผมว่าเขาไล่ step ตามนี้แหละเพราะว่าดูแล้วเนี่ย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมของทรัมป์เนี่ยมันสามารถดูได้จากรอบที่แล้วนะไอ้รอบที่แล้วแกเล่นจากเบาไปหาหนักนะผลสุดท้ายเนี่ยเฟดก็ยอมลดดอกเบี้ยให้สามครั้งใช่ไหมฮะเป้าจริงอ่ะคือลดดอกเบี้ยเพราะว่าเป้าเป้าหลอกเขาเนี่ยก็คือพวกนี้เขาเรียกว่าตีเนียน คือคือตีกินอ่ะ คือเขาไม่หวังอะไรว่าจะได้อะไรอยู่แล้วแต่ได้ก็ดีจะได้เอามาคุยกับฐานเสียงตัวเองนะฮะอันนี้ก็เป็นมุกของทรัมป์นะฮะผลสุดท้ายตอนแรก อี ยู ก็จะเข้าข้างทั้งจีนเข้าข้างทั้งอเมริกาตอนนี้รู้สึกเริ่มมาหาอเมริกาแล้วนะตัว BlackRock เองก็ซื้อ Bitcoin เพิ่มนะฮะ Visa เองก็เปิดตัวเพื่อให้มีการชำระโดย Stablecoin ในลาตินอเมริกานะ อ่าแล้วก็ผ่าน chain ของ Ethereum อ่ะนี่ถือว่าเรื่องดีเห็นไหมมีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลยข่าวดีทำไมมันเยอะจังอะนะ เออส่วนคือคือมันยังไม่ขึ้นนะฮะต้องบอกเลยว่ามันมีแต่ข่าวดีแต่มันยังไม่ขึ้นนะเพราะเฟดยังไม่ลดดอกเบี้ยฉะนั้นเนี่ย deadline ของมันจริงๆคือวันประชุมเฟดนะ อีกประเด็นหนึ่งก็มันต้องดูที่เฟดลดให้ด้วยไหมนะถ้าเกิดเฟดไม่ลดเนี่ยยังคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทรัมป์ก็คงจะกดดันอย่างเงี้ยจนกว่าจะไปถึงวันที่รีไฟแนนซ์ก็คือเดือนสิงหานะแต่ถ้าลดสัก ศูนย์จุดสองห้า เพื่อ เออไม่ถูกทำด่าสองนะเอาใจทำบ้างนะลด ไปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะไม่ถูกว่ามากอาจจะลด ศูนย์จุดสองห้า ก็ขึ้นอีกแหละนะฮะคือทำอ่ะ ขู่ไปเนี่ยได้สักหน่อยนึงก็ยังดีนะส่วนราคาทองฮะหลายคนก็บอกว่าราคาทองร่วงเพราะว่าเอ่อตัวรัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีคลังของยูเครนเขาลงนามข้อตกลงเรื่องแร่หายากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็เลยทำให้ราคานะทองคำร่วงหลุดนะก็ไม่รู้ว่าร่วงหลุดไปจากนี้แล้วทรัมป์จะปล่อยของอะไรอีกหรือเปล่านะ อ่าส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยฮะคือหลายคนก็บอกนี่ไงผลสุดท้ายเนี่ยมันทุบลงมาใช่ไหมต่ำกว่า ห้าพัน ใช่ไหมตอนนี้มันกลับขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย แล้วเห็นไหม ไอ้ตอนที่ธนาคารล่มเนี่ยนะในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยช่วงธนาคารอ่ะเออสองพันยี่สิบ อันนี้โควิดนะอันนี้ช่วงโควิดนะช่วงนี้คือโซนธนาคารล่มนะธนาคารล่มอันนี้คือของทรัมป์นะช่วงโควิดคือช่วงนี้นะนี่ก็ว่ากันไปนะ เอ่อส่วนเรื่อง จี ดี พี ที่หดตัวนะก็มีการบอกว่าจริงๆเนี่ย จี ดี พี ที่ลดลงเนี่ยนะฮะมันเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าเทียบในช่วงของตัวเฟด เอ่อตัวเฟดปิ้นเงินนะฮะคือแท่งสีสีเทาๆเนี่ยคือการปิ้นเงินในช่วงโควิดอันนี้คือโควิด จี ดี พี มันร่วงหนักมากเลยนะอ่าคือภาวะถดถอยเลย แล้วมันก็มีอีกรอบหนึ่งคือช่วงนี้ช่วงนี้รู้สึกว่าธนาคารซิลิคอนวัลเล่ใช่ไหมฮะถ้าใครจำได้นะแล้วก็มาช่วงนี้อันนี้คือช่วงที่ทุกคนโทษทรัมป์ อันนี้ซิลิคอนวัลเล่ล่มอันนี้โควิดอันนี้โทษใครไม่ได้นะอ่าก็ว่ากันไปนะแต่บางคนก็บอกว่าโทษได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องนะนักวิเคราะห์ก็หนุนนะเรื่องการผ่อนคลายของเฟดนะก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็น จี ดี พี นะห้าปีระหว่างอเมริกากับจีนนะเออเขาก็เปรียบเทียบว่าจีนเนี่ยเขาไปไหนตอนไหนแล้วอันนี้ก็ว่ากันไปนะแล้วแต่มุมมองฮะเออส่วนตัว Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะก็มีการคาดการณ์ Crypto Basic ก็บอกว่าถ้าเกิดได้รับ อี ที เอฟ เนี่ยนะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี จะไปถึง สิบสอง ดอลลาร์ถึง ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะ หลายคนก็บอกว่าประมาณนั้นส่วนตัวเทรดเดอร์นะก็ยังมองเป็น เป็น pattern นะฮะซึ่งจริงๆมันก็เหมือนตำรานะถ้าเกิดคุณดูทรงนะอันนี้คือทรงของเทรดเดอร์นะฮะอันนี้คือทรงของตำรานะ หนึ่งถึงสาม ดอลลาร์ถ้าเกิดเป็นไปตามตำรานะ ส่วนวุฒิสภาฮะก็โหวตแล้วนะที่จะปิดกั้นภาษีของทรัมป์เนี่ยไม่สำเร็จนะคะแนน สี่สิบเก้าถึงสี่สิบเก้า นะ คือตัวประธานเขาไม่โหวตอยู่แล้วพอไม่โหวตเนี่ยมันก็มันก็ไม่เป็นข้างมากนะผลสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะอันนี้คือวุฒิสมาชิกที่ไม่ถูกกับทรัมป์ใช่ไหม <laughs> ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นทรงของอีเธอเรียมฮะอ่าหลายคนก็มองว่าต้องรอหลังประชุมเฟดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมประจำวันนี้นะฮะก็ต้องรอดูคืนนี้นะว่าตลาดเปิดในช่วงสามทุ่มเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆ Bitcoin ก็ขึ้นมา เก้าหมื่นหกพัน แล้ว คืนนี้จะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นแปดพัน หรือไม่ต้องลุ้นกันนะฮะสำหรับคืนนี้จนถึงเช้าของพรุ่งนี้เพราะว่ามันก็มีข่าวดีเรื่องเรื่องเดียวนั่นแหละฮะที่สหรัฐอเมริกาลงนามนะแร่หายากกับยูเครนนะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ